สวัสดีครับพบกับรายการกรุงเทพต้องมาก่อนวันนี้ผมก็จะพาไปดูสถานีปลายทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงสมุทรปราการบางปูระยะทาง 9.5 กิโลเมตรหลังจากที่ได้ไปดูสถานีบางปูแล้วปรากฏว่าเป็นสถานีที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนั่นคือสถานที่ตากอากาศบางปู แต่วันนี้ผมก็จะพาไปดูพื้นที่สถานีในอนาคตนั่นคือสถานีตำหรุ ตำแหน่งของสถานีตำหรุจะตั้งอยู่บริเวณหน้าซอยเทศบาลบางปู 102 ที่อยู่ใกล้กับตลาดนัดบางปูแลนด์และใกล้กับโลตัสบางปูจะเป็นสถานีต้นทางที่สามารถเดินทางไปยังสถานีปลายทางคูคตตอนเหนือและต่อขยายไปยังสถานีวงแหวนรอบนอกลำลูกกาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงคูคตลำลูกกา สถานีปลายทางและสถานีต้นทางของสมุทรปราการที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทยเป็นสถานีที่ 3 ซึ่งเมื่อดูทัศนียภาพแล้วปรากฏว่าสถานีบางปูและสถานีตำหรุ จะไม่ค่อยเห็นทะเลแบบชัดๆเพราะถ้าดูมุมมองของทางรถไฟฟ้าแล้วจะเห็นเป็นมีแหล่งชุมชนก่อนบริเวณนั้น ระยะทางระหว่าง 800 เมตรตั้งแต่สถานีตำหรุไปถึงซอยเทศบาลบางปู 108 หรือเรียกว่าถนนเลียบชายฝั่งจะเป็นจุดที่สามารถเดินทางเข้าถึงสัมผัสบรรยากาศของกลิ่นอายของทะเล และระยะห่าง 500 เมตรระหว่างจุดสิ้นสุดแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวสมุทรปราการบางปูถึงแยกตำหรุบางพลีจะเป็นจุดที่สามารถเดินทางต่อไปยังทางเหนือของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งถนนเส้นนี้สามารถเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิได้ถือว่าเป็นสถานีที่สามารถรองรับผู้โดยสารจากจังหวัดฉะเชิงเทราและชลบุรีได้ สรุปภาพรวมของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงสมุทรปราการบางปูและช่วงคูคตลำลูกกาซึ่งสองส่วนนี้ยังไม่มีแผนดำเนินการก่อสร้างเนื่องจากติดปัญหาเรื่องหนี้ค่าใช้จ่ายของงานโยธาและงานระบบการเดินรถจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตและช่วงแบริ่งสมุทรปราการซึ่งหากว่ามีการดำเนินการก่อสร้างโครงการนี้ก็ตามจะนำไปสู่การสะสมค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมดังนั้นโครงการนี้ยังคงมีหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ